นี่นะครับ คิดว่าร้านอาหารนี่เขาก็คงปิดอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โหทราย กูจะล้มเปล่าวะ เจอทรายอีกแล้ว ตอนนี้ไบเกอร์เหล่าไบเกอร์ไบกี้นะครับท่านผู้ชมดูนวล ฝนเริ่มตกแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ
บ่าวเหนือแจ็คพาตะลอน คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวด้วยนะครับ
ตอนนี้หมู่เฮาก็นัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ครบกันแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะเริ่มการเดินทางนะครับ ไปที่จังหวัดระยองนะครับ ใกล้ๆพัทยานี่เองนะครับท่านผู้ชม ไปอ่าวอร์มรถตัวครับ
ช่องนี้เริ่มมาแล้ว
ช่วงนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กันที่บ้านเนาะ ก็บ่ได้ไปไหนเนาะ ก็ดูคลิปบ่าวแจ็คไปก่อนก็แล้วกันเนาะช่วงนี้เนาะครับ เพราะว่าเวลาเราออกมาข้างนอกนี่นะก็คอยระมัดระวังเนาะ ระแวดระวังก็กลัวพวกโควิดเหมือนกันนะครับ แต่ก็พยายามจะให้ อ่าตัวเองอะปลอดภัยให้มากที่สุด คือจะต้องป้องกันตัวเองตลอดอะครับท่านผู้ชม ก็คอยหมั่นล้างมือเนาะ เวลาเราทำสัมผัสไอ้อย่างสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามล้างมือเพื่อ อ่าสร้างความมั่นใจเวลาเราขับออกมาแอ่วตังนอกอะครับ ท่านผู้ชมอยู่บ้านก็พอคลิปบ่าวแจ็คไปก่อนก็แล้วกันเน้อ ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คกับพวกเพื่อนๆก็กำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่อ่าอ่างเก็บน้ำเกาะกลายนะครับ อุ้ยบ่ใช่ ดอกกาย ดอกกายนะครับ อู้ก็อู้บ่ถูกนะ จำชื่อผิดๆถูกๆนี่แหละครับ นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศนะครับ ตามท้องถนนริมทางจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ฟินขนาดเลยนะครับ ได้บรรยากาศดีดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตามบ่าวแจ็คไปดูนะครับ ว่าบรรยากาศตรงดอกกายอะครับ สวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมอากาศนะมันดีดีขนาดเมื่อเช้านี่นะฝนมันตกอ่ะฝนมันตกรอบหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็อากาศนี่นะมันพื้นพื้นตรงพื้นมันก็ออกความเย็นอ่ะเย็นนะครับรถนี่นะสบายใบสบายบอดนะครับ ขับรถม่วนเลยนะครับวันนี้บ่โดนแสงแดดเลยนะครับ ตีแน่ๆนะครับ ตีแน่ๆนะครับ อ่า พวกเบาแจ็คพวกเพื่อนๆนะครับ ที่ออกทริปตรงนี้นะครับ ก็พยายามจะเช็คดูร่างกายตัวเองก่อนเนาะ ว่าออกมาแล้วนี้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพก็ ถ้าคนใดนะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะ ก็ต้องยุติอะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับคือเฮาอะหมู่เฮาไปเช็ควัดไข้นะครับ ที่เซเว่นนะครับ มันจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิเนาะ อันนี้ก็เราเพื่อนๆนะครับ ก็มากันได้เลยนะครับ ตอนนี้หมู่เฮาก็ขับรถใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้จะถึง อ่า จุดปลายทางนะครับ ที่บ่าวแจ็คกับเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้เองนะครับ อ่า อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ จังหวัดระยองนี่เองนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ย เจอแล้วที่ดินเห็นแล้ว ดินแดงเห็นแล้ว เดี๋ยวขับรถไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยว อ่า ท่านผู้ชมตามเบาแจ็คมาเนอะ ถนนเลียบ อ่า อ่างเก็บน้ำนะครับ มันขับรถได้สบายๆเลยนะครับ สนุกสนานไปด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าไปเจอจุดตรงที่เบาแจ็คไปแวะเนาะ ตรง อ่า อะไรอะ ที่นี่ประเทศไทยอะ จุดนัดพบตรงโน้นนะครับท่านผู้ชม เบาแจ็คก็จะบินโดรนเนาะ จะเก็บภาพมุมสูงมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะครับ จะใดจะใดแล้วนะคอยติดตามภาพมุมสูงของเบาแจ็คนะครับ พอถนนนี่แหละ พอถนนนี่แหละ งามขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม เหมาะเหมาะ ขับรถเป็นดีม่วนอะละลู เส้นทางถนนเส้นนี้นะครับท่านผู้ชมริมอ่างเกาะกลายนะครับ ขับรถนี่นะม่วนอกม่วนใจดีขนาดเลยนะครับได้ดูวิวริมทางเนาะมันเห็นแล้วละมันชื่นอกชื่นใจแต๊ๆเลยนะครับจุดประสงค์โมเฮานะครับพวกเพื่อนๆนี่นะครับรถนี่นะครับบ่ได้ขับเร็วนะครับ เฮามาดูธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับที่นี่ประเทศไทยนะครับกุ้งเต้นครับกุ้งเต้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเนาะเดี๋ยวบ่าวแจ็คกับเพื่อนๆหาที่จอดรถก่อนเน้อ
ครับตอนนี้เราจะลงไปตรงข้างล่างนะครับเรา เรามาถึงดอกกายแล้วนะครับตรงนี้ที่นี่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ฝนตกพอดีพอดีเลยเราก็จะลงไปข้างล่างกัน อ่ะไม่ลงไปอ่ะ นี่นะครับ คิดว่าร้านอาหารนี่เขาก็คงปิดโอ้โหโอ้โหโอ้โหทราย กูจะล้มเปล่าวะ เจอทรายอีกแล้ว อ๋อสุดยอด มีซุ้มด้วยอ่ะ มีซุ้มด้วยอ่ะ เออ อาลบลบ อาลบ <laughs> ยิ่งเก่งๆอยู่นะไอ้เรื่องไอ้ดวงทรายเนี่ย เออเหมือนกัน <laughs> ล้มก็มีเฮอ่ะ
เคยไปล้มอยู่แถวบ้านจริง
<laughs> ยิ่งทรายทรายนี่มันถูกกันเชื่อที่ไหน
สไลด์ปะ
อืม
สไลด์ปะ
เนี่ยครับเราก็มาจอดกันตรงนี้นะครับ นี่ <laughs> เออเจ้าโอ <laughs> โอเคนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคันนะครับ
ว่าไง
ฮะ อะไรนะ นี่มีมีข้าวมี โอเคเดี๋ยวพี่มีใครหิวข้าวสุดๆมากินข้าวก่อนนะ สาวๆหิวข้าวกันยัง พี่มีข้าวกล่องนะเดี๋ยวพี่เอาข้าวกล่องมาให้
เกือบล้มกูลงมาก่อน
อ่ะใครหิวข้าวยกมือขึ้น
มีคนเดียว
<laughs> มี นี่ อ่ะมีหกกล่อง หกกล่องแบ่งกันเด้อ อ่ะแบ่งแบ่งกัน แบ่งแบ่งกันอ่ะแบ่งกันใครไอโอมอ่ะแบ่งกัน เออของฟรีพี่กล่องห้าสิบบาท เออเอาไปค่าน้ำมัน แบ่งกันอ่ะแบ่ง
เก็บขนมก่อนด้วยมีข้าว
เออกินกินข้าวก่อนฝีมือพี่กบ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับท่านผู้ชมก็โอเคครับ บรรยากาศมันก็ มาหลบฝนนะจริงๆแล้วพวกเราไม่หลบฝนก็ได้นะครับเพราะว่ามันชินแล้วเนาะเราเจอฝนกันมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วตรงนี้เราไม่กลัวใช่ไหมฝนนะ กลัวเปล่า เออ ใช่ <laughs> เออเดี๋ยวตอนขึ้นถ้ามันแฉะมากๆได้เอารถขึ้นยังไงเนี่ย เออ ใช่
อุ้ยทรายยิ่งโดนฝนยิ่งแน่น
เอ็นเนี่ยแหละนี่ปลอบใจตัวเองปลอบใจใช่ไหม
อันนี้ผมจริงพูดจริงผมไอ้นี่ผมซ้อมสนามทรายมา
นี่ <laughs> แต่แปะใช่ไหมล่ะ เอาย้อนทิ้งย้อนเอาย้อนทิ้งย้อน
หัวมันใหญ่นะ ฝั่งนี้ทำไง
ก็ก็มีแตกอะ
รอบนี้ดูว่ามันปลาขวดน้ำเดี๋ยวกล้องผมดีๆ
<laughs> สุดยอดเลยนะครับตอนนี้ทุกคนหิวนะครับ แม่ของพี่มีไข่เจียว
แยก
ฮะ <laughs> โอ้โห เจ้าโอนี่มันไม่ค่อยหิวใช่ไหม เออ <laughs> เนี่ยครับท่านผู้ชม อ่าสาวๆน่ะกินดิ
ก็ตกปลา ลงไปโดดเล่นน้ำ
แล้วไอ้นั่นมันเบิ้ลในปั๊มน้ำมันไอ้เหี้ยหนอกหูที่หาย
ฝรั่งฝรั่งไม่ใช่คนไทย
อ้าวเหรอ
เออตอนแรกกูว่าคนไทยกูว่าจะขี่ไปด่าอยู่
เออกูก็นึกว่าคนไทยกูเลยบอก
ขี่มามาคุยโทรศัพท์อยู่
ขนาด
กูนึกว่าบังตอนแรกอะ
ขนาดหมายังไล่อ่ะมึงเลย
เปิดน้ำเลยแกก็ให้ผมไปเปิดน้ำแล้วก็เดินกลับ
กูออกมาจอดรอพี่แจ็คมันขี่ผ่านมาแม่งโอ้ ที่ไทย อ้าวที่เราออกมาเพราะว่านี่แหละกลัวตำรวจลง แล้วแม่งปั๊มแจ้ง ตอนแรกกูนึกว่าไอ้ตาลมันขี่รถมากี่โมง
ตอนนี้รถเราก็โดนฝนกันทั่วหน้านะครับท่านผู้ชมฝนเริ่มตกแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ เปียกทุกคันเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ไบเกอร์เหล่าไบเกอร์ไบกี้นะครับท่านผู้ชมดูนวล <laughs> ไม่ค่อยกลัวเปียกกันนะ <laughs> แย่งที่นะครับใครเข้าก่อนก็ได้ก่อนนะครับเนี่ยบรรยากาศเหมาะเหมาะ โอ้ คนตกเบ็ดตกปลาก็ยังมีอยู่นะครับ สุดยอด
ครับเดี๋ยวช่วงบินโดรนนะครับบินโดรนนะเดี๋ยวเบาแจ็คคอยให้ฝนหยุดตกก่อนนอนเดี๋ยวจะได้จะได้แล้วคอยดูคลิป Ep สอง นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับเบาแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนอะเดี๋ยวคอยให้ฝนมันหยุดตกก่อนนอนเดี๋ยวค่อยบินโดรนเนาะแล้วเจอกันใหม่นะครับ Ep สอง นะครับ